ส้มด้วยกันขอเสียงตบมือพบกับผู้นำฝ่ายค้านหัวหน้าพรรคประชาชนณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ เอาดอกไม้มาเลยดอกไม้ พวงมาลัยมาเลยครับพวงมาลัย เข้ามาแขกๆก่อนตา ความหล่อสูสีธนาธร ความสามารถไม่ด้อยกว่าพิธา ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับ หัวหน้าพรรคประชาชนหัวหน้าพรรคของพวกเรา วันนี้เดินทางมาให้กำลังใจพี่นิรันดร์ครับ ที่จังหวัดสงขลาครับ ยังมี อีกหนึ่งพวงครับหัวหน้า อีกหนึ่งพวงครับ
สวัสดีครับขอเสียงชาวหาดใหญ่หน่อยเร็ว ขอเสียงพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาหน่อยครับ เสียงดีอย่างนี้สงสัยวันนี้ผมตกเครื่องแล้ว ไม่ได้ออกไปจากตรงนี้แน่ๆเลย พ่อแม่พี่น้องครับ อ้าวกลับตกเครื่องไม่เป็นไรกลับรถไฟยังได้ <laughs> พ่อแม่พี่น้องครับ ผมต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลา จากก้นบึ้งของหัวใจ ที่การเลือกตั้งปี 66 ที่ผ่านมา พ่อแม่พี่น้องกาให้กับพรรคก้าวไกลมาเป็นอันดับหนึ่งถึง 260,000 กว่าคะแนน พ่อแม่พี่น้องครับ ผมรู้ว่าทำไมบัตรบัญชีรายชื่อเป็นอันดับหนึ่งเพราะอย่างที่พี่ต๋อมพูดเมื่อกี้ เพราะพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลา อยากได้การเมืองพันใหม่การเมืองที่ดีกว่า เพียงแต่พวกเราเวลารักใครรักจริง บัตรอีกหนึ่งใบการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็เลยแอบแบ่งไปให้เขาบ้าง เพราะเรารักใครรักจริง แต่ครั้งนี้เมื่อกี้ตกหลุมรัก นิรันดร์จินดานาคแล้วใช่ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นครั้งนี้กาให้กับพรรคประชาชนกี่ใบ โอ้ชื่นใจจริงๆพ่อแม่พี่น้องครับ ผมกลับมาที่หาดใหญ่ กลับมาที่สงขลา ทำหน้าที่ในฐานะตัวแทนพรรค ทำหน้าที่ในฐานะผู้แทนราษฎรนับครั้งหลักๆครั้งนี้ครั้งที่3ก่อนหน้านั้นครั้งแรก ที่มาทำหน้าที่อย่างจริงจัง ยังไม่ได้เป็นหัวหน้าพรรค มาร่วมวิเคราะห์งบประมาณท้องถิ่น กับทีมงานของจังหวัดสงขลา ครั้งที่สองเป็นหัวหน้าพรรคแล้ว มาเรื่องปัญหาน้ำท่วมภาคใต้ เมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ตั้งใจจะลงไปที่3จังหวัด แต่ทางขาดก็เลยอยู่ที่อำเภอจะนะ ครั้งนี้ครั้งที่3ได้มาทำหน้าที่หัวหน้าพรรคบนเวทีปราศัยแห่งนี้ รู้สึกผูกพันและยินดีที่ได้พบพ่อแม่พี่น้องทุกท่านอีกครั้งครับ พ่อแม่พี่น้องครับวันนี้ผมมาส่งต่อความมั่นใจ ว่าพี่นิรันดร์จินดานาค พร้อมกับทีมงาน พร้อมแล้วที่จะบริหารอบจ.จังหวัดสงขลา ที่ผมกล้ายืนยันแบบนี้ที่ผมบอกว่าครั้งนี้พ่อแม่พี่น้องกาให้กับพรรคประชาชน2ใบแน่นอน เพราะพี่นิรันดร์พี่ชายของผมคนนี้ครับ เขามีจุดยืนที่มั่นคง พูดคำไหนคำนั้น ทำแบบไหนไม่เคยเปลี่ยน พ่อแม่พี่น้องครับ พี่นิรันดร์คือหนึ่งคนที่อยู่กับพวกเรามาตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ กรีดเลือดออกมาคือสีประชาชน กรีดเลือดออกมาคือสีส้ม นี่คือหัวใจของพี่นิรันดร์ที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง สมัยเรียนมัธยมครับก็เรียนที่มหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา ปริญญาตรีจบที่รั้วจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะครุศาสตร์ เป็นพี่ชายของผมครับ น้ำใจน้องพี่สีชมพูเหมือนกัน จบออกไปพี่นิรันดร์มีประสบการณ์ทำงานการเมือง ยังไม่ได้มีประสบการณ์ทำงานการเมือง ไปทำในภาคเอกชนและก็ราชการก็คือไปเป็นสจ๊วตและก็ไปเป็นรับราชการครู มีประสบการณ์ที่รู้ทั้งโลกนอกราชการและโลกในราชการครับ และเป็นคนที่ดูแลคนในใส่ใจคนนอก ที่ผมบอกว่าดูแลคนในเพราะว่า ตอนที่เขาทำหน้าที่เป็นครูเขาก็ดูแลลูกหลานให้กับพ่อแม่พี่น้องผู้ปกครองคนอื่นเห็นลูกหลานของคนอื่นเป็นคนในครอบครัวแบบเดียวกับเขา ตอนที่เขา ไปทำหน้าที่เป็นสจ๊วต ทำงานบริการ ก็ทำงานใส่ใจ take care คนนอก คุณสมบัติแบบนี้แหละครับพ่อแม่พี่น้องที่จำเป็นเป็นอย่างยิ่ง ที่จะต้องเข้ามาบริหารจังหวัดสงขลาในวันนี้ เพราะเรามีปัญหาหลายๆอย่าง ที่พวกเรามองเห็นพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดสงขลาเป็นคนในครอบครัว ของพวกเรา แต่เราก็ยังต้องพึ่งพิงเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ที่ก็ต้องใส่ใจคนนอกเช่นเดียวกัน พ่อแม่พี่น้องครับ จังหวัดสงขลาของพวกเรายังมีปัญหาอีกหลายๆด้านที่รอรับการแก้ไข งบประมาณต่อจากนี้เมื่อกี้พ่อแม่พี่น้องตอบพี่ไหมไปแล้วทวนให้ผมฟังอีกทีปลายปากกาของทุกท่านวันเสาร์หน้านี้มีมูลค่า โอ้โหมาครบทุกตัวเลขเลยแจ๋วจริงๆ 6,000 กว่าล้านบาทนี้คืองบประมาณที่ใช้ในการปลดล็อกโซ่ตรวน ปากท้องปลดล็อกโซ่ตรวนคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าของชาวสงขลาครับ ผมกล่าวโดยสรุปเรามีปัญหาอะไรบ้างครับพ่อแม่พี่น้อง อย่างแรก ดูไปที่ลูกหลานของพวกเราคนในครอบครัว ในจังหวัดสงขลา พ่อแม่พี่น้องครับ จังหวัดสงขลาเรามีอัตราของเด็กที่มีภาวะผอมแห้ง สูงถึง 26% ไม่น้อยนะครับ เรายังมีเด็กอายุ 7 ถึง 15 ปี ราวๆ 24,000 คนประมาณ 9% ที่หลุดออกจากระบบการศึกษาไม่ได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ถัดจากเด็กเยาวชน เรายังมีปัญหาในเรื่องของผู้ป่วยล้นโรงพยาบาล สัดส่วนจำนวนประชากรที่เป็นผู้ป่วยในโรงพยาบาลสูงหมายถึงค่าสถิติไม่ดีครับอยู่ที่อันดับ 50 กว่าของประเทศ นี่คือปัญหาในจังหวัด สงขลาที่รอพวกเราเข้าไปแก้ไขครับพ่อแม่พี่น้อง ยังมีปัญหาน้ำประปาที่เพื่อนๆของพวกเราบอกไปแล้ว นี่คือปัญหาที่เราต้องดูแลใส่ใจคนในของพวกเราให้ดีพอ ปัญหายาเสพติดเยอะไหมครับ จังหวัดสงขลา มีสถิติจำนวนคดียาเสพติดสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศ มีจำนวนคดีอาชญากรรมเป็นอันดับ10ของประเทศ นี่คือปัญหาที่เราต้องดูแลคนในครอบครัวเราให้ดีครับ การใส่ใจคนนอกครับพ่อแม่พี่น้อง ผมเชื่อว่าพ่อแม่พี่น้องรู้ศักยภาพของจังหวัดสงขลาดีอยู่แล้ว เรา มีด่านสะเดา ด่านค้าขายชายแดนอันดับหนึ่งของประเทศมูลค่านำเข้าส่งออกต่อปี 400,000 กว่าล้าน เป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับ6ของประเทศศักยภาพเยอะแยะเต็มไปหมดครับ แต่ที่ผ่านมาทำไม 5-6 ปีที่ผ่านมา เงินในกระเป๋าเราถึงไม่ได้รู้สึกว่าเพิ่มขึ้นเลย จากเดิมที่จังหวัดสงขลา เคยมีรายได้ต่อหัวประชากรเงินในกระเป๋าเราเนี่ยแหละครับ สูงเป็นจังหวัดที่3อันดับที่3ของภาคใต้หล่นตุ๊บไปอยู่ที่6คือเราไม่ได้เพิ่มจังหวัดอื่นเขาเดินหน้าแซงเราไปหมดแล้ว อยากเปลี่ยนไหมครับ พ่อแม่พี่น้องครับ ผมยืนยันว่าปัญหาต่างๆเหล่านี้โซ่ตรวนต่างๆเหล่านี้เกิดจากการจัดสรรงบประมาณที่ไม่ถูกต้อง 6,000 กว่าล้านที่พ่อแม่พี่น้องบอกผมเมื่อสักครู่เนี่ยครับ งบประมาณปีล่าสุดประมาณ1 ใน 3 30 กว่าเปอร์เซ็นต์ ไปลงกับงาน สร้างถนน ไปลงกับงานโยธา แล้วปัญหาอย่างอื่นเมื่อกี้ที่ผมพูดมาล่ะ เมื่อไหร่จะได้รับการแก้ไข ถ้าเป็นพวกเราครับพ่อแม่พี่น้องถ้าเป็นนิรันดร์จินดานาคถ้าเป็นสอบจ.ของพรรคประชาชนพวกเราจะเข้าไปจัดสรรงบประมาณเหล่านั้นเสียใหม่ ให้ตอบโจทย์ให้ตอบความต้องการของพ่อแม่พี่น้องชาวสงขลามากกว่านี้ อย่างแรกครับ ที่จะทำ เรื่องของการดูแลบุตรหลานพี่นิรันดร์มีโครงการทำ Baby Box ให้พ่อแม่ผู้ปกครองไปฝากครรภ์ ดูแลบุตรหลานตั้งแต่อยู่ในครรภ์ คลอดออกมามีอุปกรณ์พร้อม เครื่องรีดนมต่างๆมีการยกระดับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กลูกหลานของพวกเราต้องได้โภชนาที่ดีเพียงพอต้องไม่มีภาวะผอมแห้งอีกต่อไป แล้วปัญหาหลุดออกจากระบบการศึกษาครับเรายังมีนโยบายทุนการศึกษาสำหรับลูกหลานของพวกเราด้วย นี่ใช่ไหมคืออนาคตของลูกหลานที่ดีกว่าของชาวสงขลา พ่อแม่พี่น้องอยากได้นโยบายแบบนี้ไหมครับ นอกเหนือจากเรื่องการศึกษาเรื่องการยกระดับ ระบบสาธารณสุข เราก็มีนโยบาย1อำเภอ1หมอประจำรพ.สต.พร้อมกับคลินิกทันตกรรม มีนโยบายเยอะแยะเต็มไปหมดครับ ที่วันนี้จริงๆผมเตรียมมาเล่าแต่ดูจากเวลาชูป้ายเมื่อกี้เดี๋ยวเล่าแล้วเดี๋ยวต้องนั่งรถไฟกลับกรุงเทพจริงๆพูดถึงเรื่องเศรษฐกิจปากท้องแล้วกัน ตัดข้ามไปที่เศรษฐกิจปากท้องครับพ่อแม่พี่น้อง เรายังมีนโยบายในการ ทำ12 เดือน 12 เทศกาลไม่ว่าจะ high season จะ low season มีนักท่องเที่ยวทั่วถึงตลอดปี เรามีแผนที่จะทำ one day trip ครับรับนักท่องเที่ยวจากประเทศเพื่อนบ้านมาเที่ยวในจังหวัดสงขลาให้ทั่วถึงพร้อมกับระบบขนส่งสาธารณะที่ปลอดภัยและดีเพียงพอ คุณพี่ตรงนี้บอกว่านี่แหละสิ่งที่พวกเราต้องการ รถเมล์ไฟฟ้าแทนรถสองแถว เราได้ทีมบริหารอบจ.มาเพิ่มอีกหนึ่งท่านครับ พ่อแม่พี่น้องครับนโยบายดีๆเหล่านี้ผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าเกิดขึ้นได้ เพียงแต่ต้องการความใส่ใจเพียงแต่ต้องการการจัดสรรงบประมาณที่โปร่งใสและตรงจุด ผมเชื่อว่าถ้าพี่นิรันดร์มาบริหารอบจ.ครับ เราจะไม่มีโครงการปล่อยทิ้งร้าง แบบพิพิธภัณฑ์หอยสัง หรือตัวอย่างโครงการอื่นๆที่ไม่ดี พ่อแม่พี่น้องครับ ผมขอทวนอีกสักหนึ่งครั้งเหลือเวลาอีกไม่นาน ตอนที่ผมมาที่อำเภอจะนะครับ มีพ่อแม่พี่น้องที่จะนะเดินเข้ามาให้กำลังใจผม บอกกับผมว่าอะไรทุกท่านทราบไหมครับ หัวหน้าเท้ง เอามันหนักๆหน่อย อีกชั้น14เนี่ยเอามันหนักๆหน่อย เพราะเขาบอกว่าหลายๆคนเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งพ่อแม่พี่น้องในจังหวัดภาคใต้เนี่ย เขายังไม่มั่นใจกลัวว่าเราจะไปเกี้ยเสียกับเขาไม่ยอมอัดเพราะเดี๋ยวครั้งหน้าจะไปจับมือกับเขาหรือเปล่าอัดหนักๆหน่อย พ่อแม่พี่น้องครับผมบอกอย่างนี้ครับพรรคประชาชนเรายืนยันในจุดยืน เราค้านด้วยหลักการเราค้านด้วยข้อเสนอเชิงนโยบายที่ดีกว่า ไม่ต้องมองไปไหนไกลแม่หมอสิริกัญญาตันสกุลค้านดิจิตอลวอลเล็ตพูดกี่ครั้งถูกทุกครั้งใช่ไม่ใช่ แต่กลับกันพ่อแม่พี่น้อง ลองดูสิครับ มีพรรคการเมืองบางพรรค สีคล้ายๆบัตรเลือกตั้งนายก เอากรรมาธิการไปบุกถึงชั้น14แต่ลงลิฟต์จากชั้น14ไม่ถึงชั้น1เลยไปร่วมรัฐบาลกับเขาแล้ว อย่างนี้เอาไหม เห็นไหมว่าพรรคประชาชน เรามีจุดยืนเหมือนเดิมตลอด ดังนั้นครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วยกันส่งเสียงดังๆให้กำลังใจพี่นิรันดร์ให้กำลังใจทีมสอบจ.จากพรรคประชาชนอีกสักครั้ง1 กุมภาพันธ์นี้กาเบอร์1 กุมภาพันธ์นี้กาเบอร์ บัตรสจกาเบอร์ บัตรสจกาเบอร์ ยกเว้นสทิงพระและนามอมกาเบอร์ ยกเว้นสทิงพระและนามอมกาเบอร์ เปลี่ยนอบจ.สงขลาให้ดูแลประชาชนทุกคนอย่างเท่าเทียมและทั่วถึงไปพร้อมกันครับขอบคุณครับ
ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิครับหัวหน้าพรรคประชาชน นะครับเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่นิดนึงนะครับจะถ่ายรูปร่วมกันนะครับขอเชิญพี่นิรันดร์นะครับ จินดานาคนะครับนายกอบจนะครับเชิญพี่ต๋อมชัยธวัฒน์เชิญคุณสิริกัญญาเชิญสสลิซ่าเชิญครูใหญ่อัตพลบัวพัฒน์นะครับ เชิญทีมบริหารนะครับรองนายก เลขานุการ นะครับทุกท่านนะครับ เชิญครับ เชิญทีมสจทุกเขตครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันครับพี่น้องครับ เชิญสจ ผู้สมัครสอบจ ทุกคนทุกเขตนะครับเชิญครับ เชิญเลยครับ เดี๋ยวขยับไปข้างหน้าครับ ขยับไปด้านหน้านะครับ เชิญพี่น้องขยับลุกขึ้นมาได้เลยครับลุกขึ้นมาใกล้ๆนะครับ
ดูแลทุกคนและทั่วถึงเท่า
ชูมือชูไม้ชูมือครับ
สงขลา
กับนี่คือโฉมหน้า ว่าที่อบจ พรรคประชาชน โฉมหน้าของว่าที่นายกทีมบริหารว่าที่สอบจ พรรคประชาชนที่จะเป็นผู้เสนอตัวรับใช้พี่น้องสงขลา1 กันยาเข้าคูหานายกอบจกาหมายเลข2นิรันดร์จินดานาคเลือกรันทำทันทีเลือกรันทำทันทีเบอร์2ครับสอบจเบอร์1ยกเว้นนาหม่อมและสทิงพระกาหมายเลข2ครับพี่น้องครับ พี่น้องเชิญขยับนะครับเข้ามาเดี๋ยวเตรียมจับไม้จับมือใครยังไม่ได้จับมือหัวหน้าเท้งนะครับยังไม่ได้จับมือ พี่ไหมสิริกัญญายังไม่ได้จับมือลิซ่าครูใหญ่นะครับเชิญนะครับทุกท่านสื่อมวลชนบันทึกภาพแล้ว นะครับ ขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอเสียงตบมือให้กับอบจประชาชน อบจสงขลา เรียนเชิญนะครับใคร ในช่วงนี้นะครับ เป็นภาพบรรยากาศความประทับใจนะครับ ได้สัมผัสไม้สัมผัสมือ กับนายกอบจกับหัวหน้าเท้ง ณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒินะครับวันนี้มาช่วยผู้สมัครนายกอบจครับ วันนี้ในนามของคนใต้คนสงขลาครับขอบพระคุณขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณนะครับขอเสียงนะครับทุกเสียงที่เดินทางมาสัมผัสมือกันนะครับกับหัวหน้าเท้งณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนผู้นำฝ่ายค้านรักเท้งเลือกนิรันดร์รักสิริกัญญาเลือกสจพรรคประชาชนนะครับ ใครยังคิดถึงหัวหน้าต๋อมนะครับเดี๋ยวพี่ต๋อมพี่เท้งพี่ไหมเนี่ย ขึ้นเครื่องกลับพร้อมกันนะครับไฟเดียวกัน จะตกเครื่องไม่ตกเครื่องวันนี้อยู่ที่พี่น้องสงขลาแล้วครับ ฝากนะครับอย่าลืมนะครับ1 กุมภาเข้าคูหากาหมายเลข2ครับนายกอบจ.นายกนิรันดร์จินดานาค
เลือกรันกันตับพี่น้องเฮอ
นะครับ อย่าลืมนะครับ สอบจ.นะครับ
ถ้าอยากเจอ
สอบจ.
เมืองที่ดีกว่า
หมายเลข 1ยกเว้นนาหม่อมกับสทิงพระ
ให้สงขลาเดินไปข้างหน้าพร้อมพัฒนาไปกับพรรคประชาช
นะครับ วันนี้เป็นบรรยากาศแห่งความใกล้ชิดนะครับ บรรยากาศแห่งความใกล้ชิด
น
ถ่ายรูปกันหน่อยครับ
กันแล้วพี่น้อง
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เอ้ารัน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 
ถ่ายรูปกับสจ.นะครับ
สงขลาก้าวไกลเกินฝัน
ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณทุกท่านทุกคน
วางใจ เดินไปด้วยกัน
นะครับ เดี๋ยว
เลือกรันรันทำทันที วันเลือกรันรันทำทันที ของจริงพี่น้องเอออบจ.กับประชาชนดูแลทุกคนและทั่วถึงเท่าเทียม
วันนี้เวทีนี้ครับคนไหม พี่ไหมอยู่ทางนี้นะครับลิซ่าอยู่ทางโน้น
ให้สงขลา เป็นเมืองยอดเยี่ยมแห่งความเท่าเทียมเตรียมพร้อมพัฒนา เอากันแล้ว